สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้จะพาทุกชมมาแต่งลูก หรือว่าคัดลูกออกจากเส้นเกสร ในแต่ละเส้นนะครับ ที่จันไหนนะครับที่พร้อมที่จะแต่งลูกนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับตั้งแต่ เห็น เกสรตัวเมีย ได้ชัดเจนนะครับที่ผสมติดนะครับ ที่พร้อมแต่งลูกนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาแต่งลูกให้ท่าน ผู้ชมดูว่าแต่งลูกแบบไหน ไม่ให้เส้นเกสรขาดหรือว่าฉีกขาดนะครับท่านผู้ชม ทำให้ลูกนั้นไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเส้นไหน นะครับ ฉีกขาดก็จะทำให้ลูกไม่สมบูรณ์แล้วก็ลูกก็ อาจจะร่วงเน่าได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าแห้งไปนะครับ ถ้าเอาลูกออกไม่ถูกวิธีนะครับ ในการเอาลูกออกนะครับ จากเส้นเกสรที่ถูกวิธีนะครับ ให้ใช้ นิ้วมือนะครับ นิ้วมือสองนิ้วมือนะครับผมหมุนออกนะครับ ลักษณะหมุนออกนะครับ หมุนนะครับท่านผู้ชมนะครับหมุน ลูกนะครับ หมุนจนกว่าลูกจะขาดนะครับ อย่ากระชากนะครับอย่ากระชากดึงแบบนี้นะครับนะครับ ดึงออกเฉยๆนะครับไม่หมุนลูกนะครับ ที่ผสมเกสรติดนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับที่จะคัดลูก ดีออกนะครับท่านผู้ชมหรือว่าลูกผสมติด เราก็ต้อง เอาลูกที่ ผสมไม่ติดออกเสียก่อนนะครับท่านผู้ชมค่อยมาแต่งลูกนะครับ ขอเพื่อให้ระยะห่างนั้นเหมาะสมดูสวยงามนะครับท่านผู้ชมนะครับ หมุนลูกออกนะครับ เราต้องการเอาลูกไหนออกนะครับเราก็หมุนลูกนั้นออกนะครับ ลักษณะหมุนแบบนี้นะครับ มันจะไม่ทำให้เส้น เกสรนั้นฉีกขาดนะครับในการแต่งลูกหรือว่าคัดลูกออกโดยการ หมุนนะครับหมุนหมุนนะครับ นี่ครับ นะครับหมุน ว่าเราต้องการลูกไหนออกเอาออกนะครับเราก็หมุนลูกนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เส้นเกสรนั้นฉีกขาดนะครับ ถ้าเส้นเกสรไหนฉีกขาดนะครับ ลูกจะไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม ลูกก็จะเล็กนะครับ เพราะว่าเส้นเกสรแต่ละเส้นนะครับ มีหน้าที่นะครับนำธาตุอาหารนะครับจากต้นแม่นะครับมาหล่อเลี้ยงลูกนะครับถ้าเส้นเกสรนั้น ไม่สมบูรณ์ฉีกขาดนะครับก็จะทำให้ลูกไม่สมบูรณ์นะครับ บางลูกก็อาจจะ แห้งนะครับ ร่วงไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในการ ลูกออกจากเส้นเกสรนะครับจากจันทร์ในแต่ละจันทร์นะครับก็ หมุนลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อีกอย่างนะครับเพื่อไม่ให้ เส้นเกสรนะครับบอบช้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราไม่ต้องการลูกไหนนะครับเราก็ หมุนออกนะครับ หมุนออกนะครับ เมื่อเราเอาลูกออกถูกวิธีนะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะทำให้ เส้นเกสรในแต่ละเส้นนะครับที่เรา คัดลูกออกนะครับ ไม่ฉีกขาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังอยู่ใน สภาพเดิมนะครับ ครับปกตินะครับ อยู่ในสภาพเดิม นะครับ เส้นเกสรไม่ฉีกขาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะทำให้ลูกนั้น โตเร็วสมบูรณ์นะครับแล้วก็รสชาติดีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าเส้น เกสรเส้นไหนนะครับเอาออกไม่ถูกวิธี ดึงฉีกขาดนะครับ อาจจะขาด ครึ่งหนึ่งนะครับหรือว่ามีบาดแผลนะครับ การนำธาตุอาหาร นะครับจาก ต้นของ นำธาตุอาหารจากต้นแม่นะครับ ผ่านมายังเส้นเกสรนะครับ ได้ไม่เต็มที่นะครับ เส้นเกสรเส้นไหนฉีกขาดนะครับก็ทำให้ ลูกไม่สมบูรณ์แล้วก็ แห้งแล้วก็ร่วงได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาเอาลูกออก นะครับที่ถูกวิธีไม่ให้เส้นเกสรนั้น ขาด หรือว่าฉีกขาดนะครับ แล้วก็มีบาดแผลนะครับที่เส้นเกสรนะครับทำให้การนำธาตุอาหารจากต้นแม่สู่ลูกนั้น ก็ได้ไม่เต็มที่นะครับหรือว่าไม่สะดวกนะครับเพราะว่าเส้นเกสรมีรอยฉีกขาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ และก็อาจจะทำให้เส้นเกสรนั้น แห้งนะครับ เสียหายนะครับท่านผู้ชม อาจจะเสียหายทั้ง เส้นเกสรได้นะครับว่าเส้นเกสรนั้นจะขาดในช่วงไหนนะครับถ้าขาดในช่วง ต้นเส้นเกสรนะครับก็จะทำให้ลูก ที่เหลือ แห้งร่วงได้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ